สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างนะคะอ่าวันนี้นะคะตัวอย่างก็มีให้ชมค่อนข้างหลากหลายรุ่นนะคะตัวนี้จะเป็นปากกาแบรนด์ต่างๆนะคะที่เราทำเลเซอร์ชื่อนะคะเป็นชื่อพิเศษสำหรับแต่ละบุคคลนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างงานจริงที่มีให้ชมนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็มีทั้งตัว Parker นะคะ Pentel นะคะแต่ละรุ่นนะคะรวมไปจนถึงตัว Gift Set Artifact ด้วยนะคะอย่างตัวด้านหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแบรนด์ Artifact ที่เขาจะมาเป็นคู่กันนะคะระหว่างปากกาคู่กับดินสอเป็นตัวชุดเซตนะคะสำหรับบางท่านที่อยากที่จะทำเป็นของขวัญมีทั้งปากกาหนึ่งด้ามแล้วก็ดินสอหนึ่งด้ามนะคะก็จะเป็นแบบนี้ เวลาใช้งานนะคะปากกาเป็นตัวด้ามหมุนส่วนดินสอก็จะเป็นตัวหมุนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราลอง ค่ะสำหรับชุดต่อไปนะคะอย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกแบรนด์ของ Parker นะคะเดี๋ยวเราลองมาชมกันนะคะก็ Parker นะคะที่วันนี้มีตัวอย่างอยู่ค่อนข้างหลากหลายด้ามตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า Parker Jotter Stainless นะคะสำหรับใครที่ชอบปากกาตัวน้ำหนักเบาๆนะคะดีไซน์ตัวเล็กกระทัดรัดนะคะและที่สำคัญเนี่ยเป็นสีที่ดูเรียบหรูนะคะก็คือเป็นสีสแตนเลสเรียบๆนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องของการที่สีจะลอกหรืออะไรนะคะเพราะว่าเป็นเนื้อสแตนเลสแล้วก็ตัดด้วยอะไหล่สีเงินนะคะรุ่นนี้นอกจากที่มีอะไหล่สีสีเงินแล้วก็สีทองนะคะทั้งคู่ตัวด้ามเนี่ยจะเป็นตัวด้ามเงินนะคะแตกต่างกันตรงนี้นะคะแล้วแต่ว่าบางท่านเนี่ยอยากได้เพิ่มความสีสันนะคะแล้วก็ดูหรูหราก็จะเป็นแหนบสีทองนะคะหรือว่าบางท่านชอบแหนบสีเงินก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของงานโปรเจกต์นะคะที่ลูกค้าสั่งไปเป็นของที่ระลึกในงานนะคะอ่าก็จะเป็นตัว Parker Jotter Stainless อะไหล่สีทองนะคะ นี้รุ่นตัวตัวนี้เป็น Parker Jotter นะคะตัวนี้ก็ Parker Jotter เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าจะขนาดแตกต่างกันนะคะสำหรับตัวด้ามนี้จะดูทรงใหญ่กว่านะคะ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล นะคะ Parker Jotter เอ็กซ์ แอล ก็คือใหญ่กว่าทั้งทางความยาวแล้วก็ความอ้วนของตัวด้ามนะคะสำหรับตัว Parker Jotter เอ็กซ์ แอล เนี่ยเขาทำออกมาเป็นตัวด้ามสีนะคะแล้วก็ตัดด้วยอะไหล่ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวด้ามอย่างตัวที่ถือให้เป็นตัวอย่างตัวนี้นะคะตัวนี้เขาเรียกว่าสี Pink Gold นะคะก็เป็นตัวด้าม Pink Gold แล้วก็ตัดด้วยอะไหล่สี Pink Gold เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ก็จะมีโลโก้แบรนด์ Parker ติดอยู่นะคะ นี่ Parker Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะ ตามมานะคะรุ่นนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวด้ามสแตนเลสเช่นเดียวกันนะคะเรียบๆนะคะอย่างนี้เป็นอะไหล่สีเงินตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อ Parker Vector นะคะ Stainless Steel นะคะก็สามารถที่จะทำชื่อได้เช่นเดียวกันตรงนี้จะมีชื่อแบรนด์ Parker ติดอยู่นะคะ Made in France นะคะ ก็จะประมาณนี้ ตัวด้ามกดนะคะ แล้วก็ตามมานะคะ จะเป็นตัว Parker ไอ เอ็ม นะคะ สำหรับ คอลเลกชันนี้นะคะ ก็จะมีที่เป็นลูกลื่นนะคะ ด้ามกดลักษณะแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว Rollerball หมึกซึมนะคะ เวลาที่เราใช้งานก็จะเป็นตัวด้ามเปิดปอกแบบนี้ออกมา สีที่ถืออยู่ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าสี Matte Blue ก็ค่อนข้างที่จะสวยเป็นสี อ่า ออกน้ำเงินด้านๆนะคะ ตัดด้วยอะไรสีเงิน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสีดำทองนะคะ อ่า เวลาใส่ชื่อมาก็ค่อนข้างที่จะดูหรูหรานะคะ สำหรับตัวด้ามดำทอง ถัดมานะคะ ในส่วนของรุ่นตรงนี้นะคะ จะเป็นตัว Parker Jotter Standard นะคะ ตัวด้ามของ Parker Jotter Standard เนี่ย ด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสแตนเลส สำหรับ body ตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีๆเนี่ยจะเป็นตัววัสดุที่เป็นพลาสติกนะคะ ก็จะมีชื่อแบรนด์ Parker ติดอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ Made in France สำหรับสีที่เรานำมาให้ชมวันนี้นะคะ มีทั้งที่เป็นสีชมพู สีขาว แล้วก็สีเขียวนะคะ สามารถทำชื่อได้เช่นเดียวกัน ตามมาก็จะเป็นตัวแบรนด์ Pentel นะคะ สำหรับแบรนด์ Pentel ตัวนี้นะคะ จะเป็น Pentel Sterling นะคะ แล้วก็เป็นด้ามสีดำอะไหล่สีเงินนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ขายดีนะคะ สำหรับตัว body ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ทำออกมาสีค่อนข้างสวย แล้วก็ราคาย่อมเยามากๆนะคะ สำหรับตัว Pentel Metal Slim นะคะ ตัวด้ามจะเป็นตัวด้ามสลิมทรงเหลี่ยมนะคะ ก็น้ำหนักเบาราคาไม่สูง และที่สำคัญก็ทำชื่อออกมาค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราดูกัน ก็รุ่นนี้ทำออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ อ่า ก็จะเป็นตัวน้ำหมึกเจลนะคะ ลักษณะตัวด้ามเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้ น้ำหนักค่อนข้างเบามาก ตัวด้ามตัวนี้เป็นตัวด้ามแดงนะคะ แล้วก็สีน้ำเงิน สีดำนะคะ เวลาที่เราใส่ชื่อมาจะค่อนข้างได้ชื่อที่เด่นนะคะ เป็นตัว หนังสือสีขาวแบบนี้เลย โอเค ก็จะประมาณนี้ นะคะ ก็สำหรับใครมองหาของขวัญนนะคะ ก็ปากกาก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่เป็นของขวัญที่ผู้รับนะคะ สามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ เราก็มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายรุ่นที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราจะให้ของขวัญนะคะ หนึ่ง เป็นของขวัญที่ใช้งานได้ สอง นะคะ เป็นของขวัญที่มีแบรนด์นะคะ แล้วก็มีที่มาที่ไปและที่สำคัญก็ เวลาที่พกนะคะ ก็หรูหรานะคะ ไม่อายใครนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะทำเป็นชื่อพิเศษให้สำหรับผู้รับได้โดยเฉพาะด้วยนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ สามารถกดติดตามนะคะ ชมกันได้ที่ YouTube ช่อง penbrandname นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ธิดาขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ